รางวัลดาวรุ่งหญิงแห่งปีได้แก่ คุณ Ormkornnaphat ค่ะ Ormkornnaphat นะคะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ขึ้นมาพูดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง มายาทีวีอวอร์ดนะคะที่ให้รางวัลนี้กับออมค่ะ ต่อมาเลยขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแฟนคลับทุกคนค่ะที่ช่วยสนับสนุนออมในทุกๆด้านเลย ก็คือไม่มีพวกเขาเราก็คงไม่มั่นใจในการทำอะไรหลายๆอย่างขนาดนี้ค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ เรามั่นใจในการทำสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะที่ให้โอกาสออมในการทำงานนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่จ๋า ขอบคุณพี่จ๋าที่เลือกออมให้เป็นรีรี่นะคะ ดีใจมาก ตอนนั้นไม่ยอมตัดผมสั้นพี่จ๋าก็ยังให้เล่น <laughs> ขอบคุณจริงๆค่ะ เป็นบทบาทที่ทำให้ออมมีคนรู้จักมากขึ้นเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานต่อๆไปของออมด้วยนะคะ เพียงเธอทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
ขอบคุณพี่ออมด้วยนะคะ ขอบคุณเมื่อสักครู่นะคะคุณฟังก็เป็นจากคุณ นารีคุณฟรังก์คุณสรกฎนะคะ